ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแป้งชมนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Nitro Gaming Night Live for You ค่ะ โอ้โห เมื่อกี้นะคะ การโชว์แมตช์มันดุเดือดมากจริงๆนะโอ้โหทุกคนช่องแชทเดี๋ยวโหเดี๋ยวโห
เดี๋ยวโห
สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะ
แต่อย่าเพิ่งนะปิดไลฟ์สดของเราไปนะคะทุกคน วันนี้แป้งมีกิจกรรมดีๆที่จะมาบอกของแจกฟรีเพียบมากเลย การทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยแค่ฟังนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะก่อนที่เราจะไปดูนะคะ การแข่งขันรอบ final ของวันนี้นะ เราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ อ่าแล้วเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่านะคะ กับกิจกรรมหน้าเพจ Acer Gaming Thailand นะคะ บอกเลยว่าเห็นโน้ตบุ๊กที่อยู่ตรงหน้าแป้งไหม วันนี้เขาเอามาแจกฟรี เฮ้ย บ้าไปแล้วเล่นใหญ่ขนาดนี้เลย Acer เออ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Nitro Fight จับแรกแจกสับเฮ้ยฉันเล่นใหญ่ทำไมวะอ๋อลืมไปว่าของมันชิ้นใหญ่ มันชิ้นใหญ่นั่นเอง กิจกรรมเนี่ยมันง่ายมากๆนะ เพียงแค่ทุกคนนะคะทำตามกติกาที่แป้งบอกเท่านั้น ก็รับไปเลยนะคะ กับนี่เลย Gaming Notebook Acer นะคะ Nitro Five จำนวน หนึ่ง รางวัลมูลค่านะ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครไม่มีเนี่ยพลาดมากก็ต้องมาทำแล้วแหละได้ฟรีแบบนี้ โดยกติกาที่หนึ่งนะคะทำง่ายๆนะคะ เพียงแค่กดไลค์นะโพสต์กิจกรรมนี้นะ ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปนะ ไปเลยค่ะหน้าเพจนะ Acer Gaming Thailand เลื่อนลงมาเลยนะคะ ก็จะมีในโพสต์ปักหมุดอยู่นี่กดไลค์ไปเลยนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ โพสต์กิจกรรมนี้นะลงหน้าเฟซของตัวเอง แล้วก็อย่าลืมแท็กเพื่อนมาด้วยนะ จากนั้นนะคะพอแท็กเพื่อนแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ ใส่แฮชแท็กเขามีแฮชแท็กอะไรใส่ให้หมดนะ บอกเลยพอเราทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอย่าลืมนะคะเปิดโพสต์นะที่ตัวเองแชร์นะคะเป็นสาธารณะ เพราะถ้าไม่สาธารณะเป็นส่วนตัวหรือเห็นแค่เพื่อนได้นะ ทางทีมงานเราจะไม่เห็นนะบอกเลย
หอยอด
อดทำง่ายขนาดนี้นะคะ ก็ต้องทำตามแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าง่ายมากๆทำตามแป้งแค่นี้ก็จะรับไปเลยนะโน้ตบุ๊กของเรานะ
แบบปังปุริเย่มากๆเลย
สามารถนะคะมาร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ และการประกาศผลนะคะก็จะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานั่นเองนะคะ เรานะคะไม่ได้มีแค่กิจกรรมแรกเรามีกิจกรรมที่สองใครปิดไปเมื่อกี้โอ้โหพลาดมากกิจกรรมนี้ก็ง่ายเหมือนกันไม่ยากเลยนะคะ เราแจกแบบนี้นะคะ แจกแบบไม่กักเฉพาะวันไลฟ์สดเท่านั้นคือวันนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่านะคะทุกคนนะคะจะดูช่องทางการไลฟ์สดนะคะ การแข่งขัน พับจี ของเราในช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปกดแชร์ได้นะ เดี๋ยวบอกกติกาก่อนว่าจะต้องทำยังไงนะคะ แล้วมีรายละเอียดของรางวัลอะไรบ้างนะ อันแรกเลยนี่เลย Predator Shot Energy Drink นะคะ ที่อยู่ข้างหน้าของเรานะคะ สามรางวัลรางวัลละหกกระป๋องโอ้โหบอกเลยว่ากินฟรีอิ่มนอนอยู่บ้านเล่นเกมดีแต่เช้าเลยนะกับนี่เลย Predator Shot Energy Drink ของเราและอันที่สองนะนี่เลยจ้าสองรสชาติ Predator Shot Vitamin Drink สามรางวัลรางวัลละหกขวดโอ้โห บอกเลยว่าดื่มไปไม่อ้วนแน่นอนนะใครไม่เคยดื่มเนี่ยต้องไปลองซื้อแล้วนะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะจ๊ะ และอันที่สามบอกเลยว่าใครๆก็อยากได้ทุกคนกระซิบมาว่าโอ้ยอันนี้แจกไหมอันนี้แจกไหมอันนี้แจกไหมอยากได้จังเลยอันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะกับ Intel Premium Set นี่เองบอกเลยว่าที่อยู่ตรงหน้าเราโชว์กันมาตั้งนานนะคะบอกเลยว่าเราก็แจกฟรีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นแก้วนะคะหรือกระเป๋าผ้าหรือจะเป็นนี่เสื้อแขนยาวสุดสวยแบบนี้นะเขาแจกเยอะมากนะคะอยากดูไหมอันนะอยากดูเปล่าว่าเสื้อเป็นยังไงเดี๋ยวจะกางให้ดูเน่ บังหน้าฉันไปเลยแต่อยากโชว์เน่เลยกับเสื้อ Intel นะจ๊ะอ่าฮะดูอีกรอบหนึ่งนี่อ่าถามว่าเราพับเก็บได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้อ่าพับนิดนึงอ่ะสวยอยู่โอเคจำนวนนะคะยี่สิบรางวัลแจกอะไรขนาดนี้บ้าหรือเปล่าคุ้มมากโดยกติกาของเราโอ้ยคล้ายๆเมื่อกี้เลยค่ะฟังให้ดีนะคะคือไลค์นะคะและคอมเมนต์อะไรก็ได้ในไลฟ์สดจะพิมพ์ว่า
แป้งชมโคตรสวยก็ได้
หรือจะพิมพ์ว่าเฮ้ย Intel เป็นแบรนด์ที่ดีมากๆเลยฮะ
ขายของอะไรกันล่ะดีบ้าหรือเปล่า
อย่าลืมนะคะแชร์ไลฟ์สดนะคะที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะหรือแชร์ live stream นะไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ได้ที่คนดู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 อยู่นะคะแล้วก็แท็กเพื่อนมาหนึ่งคนว่าเฮ้ยเรามาดูอะไรกันนี้แล้วก็พิมพ์ข้อความก็ได้แบบเฮ้ยมาดูแป้งชมคนสวยกันอะไรอย่างนี้ลงที่หน้าเฟซของตัวเองพร้อมกับใส่แฮชแท็กให้ถูกต้องอย่าลืมนะเปิดเป็นสาธารณะด้วยอย่าเปิดเป็นส่วนตัวหรือเปิดเฉพาะแค่เพื่อนนะทีมงานมองไม่เห็นนะแล้วจะแบบเอ้ยเราหาไม่เจอไงแล้วเราจะไปให้คุณได้ยังไงรางวัลถึงบ้านขนาดนี้ก็ต้องทำตามแล้วแหละเพราะกิจกรรมของเรานะง่ายขนาดนี้แถมกติกาโอ้โหแค่กดไลค์กดแชร์โอ้โหง่ายขนาดนี้ต้องทำแล้วไลฟ์สดวันนี้นะคะวันที่สามประกาศผลนะคือวันที่ห้าธันวาคมนะคะอยู่ที่หน้าเพจ Acer Gaming Thailand เลื่อนลงมาก็จะเจอเลยจ้า อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะให้กับเพจของเราด้วยนะแล้วก็กดติดตามว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรจะมาแจกอะไรบ้างสามารถติดตามเพจของเราได้นะคะกับ Acer Gaming Thailand